สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องคนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน ผมพล N สาม F ดี ไอ วาย ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเปิดกล่องนะครับผม Tasman นะครับผมปีกเมตรห้าสิบนะครับลำใหญ่มากแล้วก็เป็น Bigfoot นะครับเป็นแนว Bigfoot ที่สำคัญตัวนี้นะครับเป็นล้อสุญญากาศนะครับผม โอเคครับมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวเปิดข้างในกล่อง นะครับงานของ Fly Model นะครับ นี่นะครับผมเปิดกล่องข้างในมา งานก็จะมีอย่างนี้นะครับมี manual มาให้นะครับนี่เป็นงานค่ายนะครับผมเดี๋ยวเรามา ประกอบนะครับผมว่าประกอบกันแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง งดงามแค่ไหนครับ นี่นะครับผมงานที่มานะครับก็จะมีตัวหางนะครับ Elevator มีใบพัดมีฐานล้อมี spinner นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการประกอบนะครับนี่เป็นแท่ง spar นะครับนี่เป็นตัวลำหลักนะครับ ส่วนนี้เป็นปีกซ้ายขวานะครับตัวนี้จะถอดปีกเสียบได้ซ้ายและขวาเลยนะครับโอเคครับเรามาเริ่มประกอบกันนะครับตอนประกอบเสร็จหน้าตาจะเป็นอย่างไรสวยงามแค่ไหน มาชมกันนะครับ นี่นะครับผมชิ้นแรกที่เราควรจะจัดการเลยนะครับก็คือใส่ล้อนะครับก็หยิบพลาสติกตัวนี้มานะครับประกบในรูปแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวล้อนะครับนี่นะครับแล้วก็ใส่น็อตสามตัวนะครับ ใส่เข้าไปเสร็จนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเรื่องล้อแล้วเราค่อยมาใส่ปีกใส่หางนะครับมันจะง่ายนะครับเพราะว่าเราสามารถตั้งลำเครื่องบินได้แล้ว ครับนี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับผมง่ายๆเลย สวยนะครับมีท่อสเกลตรงนี้ด้วย <laughs> โอเคครับผมแล้วเราก็มาติดชิ้นส่วนอื่นๆไปเลยนะครับ ครับนี่นะครับตรงนี้ก็เป็นชิ้นส่วนหางนะครับ ไขน็อตสองตัวนะครับผมก็ติดตั้งดีๆนะครับชิ้นส่วนหางพยายามอย่าให้หลวมนะครับ โอเคครับผม แล้วก็ไปชิ้นอื่นต่อไปครับ ครับผมขั้นตอนต่อมาก็ นี่นะครับใส่ตัว ball link ต่างๆนะครับแล้วก็ตั้งระดับ ball link ของ aileron แล้วก็ flap นะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับผมไม่งั้นจะบินอันตรายนะครับ โอเคครับ ส่วนอันนี้ก็คือ receiver กับตัวกล่อง gyro นะครับอันนี้ลูกค้าติดตั้งกล่อง gyro เพิ่มเติมนะครับผม เจ้าของลำนะครับนี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูตอนเสร็จเรียบร้อยกันหมดอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็น spinner ก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวก็มีเสียบปีกนะครับที่มันจะใช้เวลาหน่อยก็คือการ setting นะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวรอดูตัวลำตอนเสร็จนะครับ ปีกเมตรห้าสิบนี่นะครับล้อจะเป็นสุญญากาศแบบนี้สามารถเติมลมได้ด้วยนะครับ หล่อมากครับผมหล่อมากโอเค ครับผมนี่นะครับ ตอนใส่ปีกนะครับ พยายามเอาค้ำปีกนำมาก่อนนะครับ แล้วค่อยประกบปีกเข้าไปนะครับ ไม่งั้นมันใส่ตอนหลังลำบากนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็จะมีน็อตสองตัวนะครับ ไขด้านล่างนะครับ ตัวเนี้ย งานเป็นงานโฟมฉีดก็โอเคนะครับผม ก็แต่มีข้อเสียนิดนึงก็คือเรื่องการถอดปีก แล้วก็สายที่ให้มาเนี่ยสั้นนะครับ ผมต้องใช้สายต่อเพิ่มทั้งสี่เส้นนะครับ ต่อแฟบ ต่อ aileron flap ข้างละแฟบสอง aileron สองนะครับผม แล้วก็ อ่า อ่าต้องต่อเข้า gyro ด้วยนะครับ ต้องทำแยกไว้ไม่งั้นเสียบลำบากนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ครับ แต่งานสวยครับผม นี่เดี๋ยวใส่นี่ปุ๊บ กดไปปุ๊บเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ติดตั้ง spinner เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว spinner ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกด้วยนะครับ ก็จะช่วยนะครับเรื่อง อ่าเวลาเกิดเหตุนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับผม แล้วก็มีไฟสเกลที่ปีกซ้ายขวาด้วยนะครับ โอเคครับ สวยงามครับผม เหลือรอรีโมทนะครับของเจ้าของมาแล้วก็ setting แล้วก็เซตกล่อง gyro เซตการทำงานของแต่ละ channel แล้วก็เช็คการทำงานต่างๆ ไฟเฟยอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ตั้ง center arm ต่างๆ ball link ต่างๆ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นี่นะครับ ลวดสวยงามมากนะครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะเป็น รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับ บอกได้เลยนะครับ ลำนี้บินง่ายแน่ๆนะครับผม เนื่องจากว่าปีกยาวถึงเมตรห้าสิบและพื้นที่ปีกก็ใหญ่ด้วยนะครับ มันเป็นเทรนเนอร์นะครับ ด้วยทรงของมันแล้ว เป็นเทรนเนอร์บิ๊กฟุตนะครับผม โอเคครับ มาเล่น อาร์ ซี กันครับ เพื่อนๆทุกท่าน บินบินบิน นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟสเกลติดหมด ทั้งสองดวงนะครับ เห็นไหมครับ ปีกซ้ายปีกขวา แล้วก็ channel ต่างๆทำงานหมดนะครับ aileron rudder นะครับ
น้องโบเบาเสียงหน่อยลูก
แล้วก็
แล้วก็ไม่ดูใกล้ตาค่ะ
คันเร่ง คันเร่งครับ โอเค แล้วก็แฟบนะครับ โอเคครับผม สวยงามมากนะครับ ล้อนี่เติมลมได้ บิ๊กฟุตสวยเลย ไปครับ บิน ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ